สวัสดีครับ เรามาพบกันที่ 1112 Auto นะครับ วันนี้ผมมีรถครอบครัวมานำเสนอ เป็นรถ Hyundai H1 ปี 2013 แต่ง VIP ด้านในด้วย ยังไงเดี๋ยวไปชมด้านในกันเลยครับ เริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมคิ้วโครเมียม สีภายนอกเป็นสีดำตัดกับด้านล่าง ที่เป็นสีเทาเข้มนะครับ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนดวงใหญ่ๆ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างเลยครับ มาดูล้อด้านข้างกันบ้างนะครับ ล้อ H1 ตัวนี้ที่ใส่อยู่เป็นขนาด 16 นิ้วนะครับ เบอร์ 215/65 R16 นะครับ เป็นยางของ Bridgestone รับประกันความนุ่มนวลแน่นอนครับ ส่วนกระจกด้านข้างมีไฟเลี้ยวในตัว แต่ยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับ สามารถเลื่อนเปิดปิดได้ด้วยมือธรรมดา ซึ่งสามารถเลื่อนได้ง่ายมากๆครับ ใช้งานได้ปกติ ประตูด้านข้างนะครับ เป็นประตูธรรมดานะครับ ไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะครับ ทีนี้เรามาดูด้านท้ายของ H1 คันนี้ครับ ด้านท้าย H1 ของคันนี้จะมีโลโก้ของ H1 อยู่ทางด้านขวานะครับ เป็นตัวหนังสือ H1 และยี่ห้อรุ่นย่อยที่บอกว่าบ่งบอกว่าเป็นตัวของ Deluxe เลย พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะครับ เปิดท้ายมาด้านหลังจะสามารถใส่ของได้เยอะพอสมควรเลย เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยสามารถเลื่อนไปข้างหน้าได้ และสามารถพับที่นั่งขึ้นได้ เพื่อที่เราจะสามารถดันไปด้านหน้าได้เพิ่มอีกครับ เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการวางของได้มากขึ้น ทีนี้เรามาดูหัวน็อตกันครับ หัวน็อตของฝาท้ายรถคันนี้นะครับ ยังไม่มีขยับเลย หัวน็อตสวยๆแบบนี้เลย โดยรวมสภาพถือว่าสวยมากๆ สภาพรอยตะเข็บเดิมจากโรงงานทุกอย่างเลยครับ ดูภายในรถกันเลยครับ เริ่มจากประตูหน้าคนขับ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงยังอยู่ครบ เปิดให้ดูแล้วนะครับ ภายในเบาะเป็นเบาะสีเบจทั้งคันเลยสวยงามมากๆ รวมทั้งเราได้พวงมาลัย Multi-Function นะครับ สามารถเพิ่มโหมดต่างๆ ได้ที่พวงมาลัยเลย ไม่ต้องเอื้อมมือไปแล้ว คือแบบปลอดภัยสะดวกมากครับ ตัวเรือนไมล์ของ H1 คันนี้เป็นแบบอนาล็อกนะครับ เลขไมล์ของ Hyundai H1 2.5 Deluxe ปี 2013 คันนี้อยู่ที่ 188,223 เท่านั้นเอง รับประกันไมล์แท้สามารถตรวจสอบได้เลยครับ มาต่อกันที่คอนโซลหน้านะครับ คอนโซลหน้าสีดำตัดกับลายไม้ตรงคอนโซลกลาง เพิ่มความรู้สึกหรูหราให้กับรถ H1 คันนี้ยิ่งขึ้นนะครับ มาดูคอนโซลตรงกลางครับ สามารถเล่นวิทยุ CD DVD และมีช่องเสียบ USB AUX สามารถเชื่อมต่อ Bluetooth ได้ และมีช่องใส่ SD card ได้ พร้อมทั้งมี Navigator นำทางนะครับ แต่ตอนนี้ ยังใช้ไม่ได้นะครับ จะต้องรอ SD card ก่อนถึงจะใช้งานได้ ขยับเลื่อนลงมาครับ จะเป็นแอร์มีฟังก์ชันครบ ปรับความเย็นได้ตามต้องการเลย เกียร์มีทั้งหมด 5 สปีดนะครับ มีที่เสียบ USB ทั้งหมด 2 ช่องนะครับ มีที่เขี่ยบุหรี่และ power outlet นะครับ ส่วนช่องใส่แก้วน้ำอยู่ด้านล่างสุดของคอนโซลนะครับ สามารถวางแก้วได้ถึง 2 แก้วครับ แถวหน้ายังสามารถนั่งได้อีก 1 คนเป็น 3 คนครับ เบาะตรงกลางถ้าเราไม่ใช้เราสามารถพับลงได้เลย และประโยชน์ของการพับลงนี้ก็คือสามารถวางแก้วน้ำเพิ่มได้อีก 2 ใบครับ มาต่อกันที่แถว 2 นะครับ คันนี้เป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ แถวหน้ามี 2 แถว แถวกลางมี 2 แถว และแถวหลังมีอีก 3 ที่นั่งนะครับ คันนี้มีความพิเศษตรงแถวกลางครับ เพราะเบาะจะแต่งเป็นที่นั่งแบบ VIP มาให้แล้ว ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เบาะใหญ่ๆนั่งนุ่มๆ เดินทางไกล สามารถนอนหลับได้เลย จะเป็นเบาะปรับมือนะครับ ยังไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับ และเบาะแถวกลางสามารถเดินไปแถวหลังได้เลยครับ มาดูด้านบนกันเลยครับ ด้านบนเรามีจอ LCD ขนาดใหญ่ที่นั่ง 2 แถว สามารถนั่งดูหนังฟังเพลงได้ เราสามารถปรับแอร์ได้จากด้านหลังแถว 2 เลยครับ แอร์ด้านหลังนะครับจะเป็นแอร์แบบ 3 ตอน ความเย็นได้รอบคันแน่นอน มีไฟด้านบนเพดานที่สามารถปรับโหมดเปลี่ยนสีได้ตามต้องการเลยนะครับ อาจจะมีสีขาว สีชมพู และสีเขียวปนมาด้วย ก็ต้องลองกดเล่นกันดูนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ของ Hyundai H1 2.5 Deluxe 2013 คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี หัวน็อตยังไม่มีขยับเลย โดยรวมสภาพถือว่าสวยมากๆ รอยตะเข็บเดิมๆเลย รับประกันไม่มีชนหนักและไม่มีพลิกคว่ำแน่นอน เรามาฟังราคาคันนี้กันดีกว่าครับ รถ H1 Hyundai ตัว Deluxe นะครับ ปี 2013 ราคาอยู่ที่ 628,000 บาทเท่านั้นครับ ฟังไม่ผิดครับ 628,000 บาทเท่านั้น แล้วทางเรายังมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่บ้านนะครับ และมีบริการส่งมอบรถถึงบ้านเช่นเดียวกัน ทั่วประเทศไทยเลย ไม่ว่าคุณพี่จะอยู่จังหวัดไหนไม่สะดวกมา ลองทักลองโทรมาคุยกันดูก่อนได้ แล้วทางร้านเรายังมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ถึง 2 ปีนะครับ และประกันฉุกเฉิน 1 ปี ติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยครับ 0992655511 ครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ